ค่ะ เราก็ล้างปีกไก่ให้สะอาด พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ นำปีกไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนนะคะ ก็ขยำ ขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไว้ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอะค่ะ หรือบางทีก็หมักข้ามคืนมาอีกวันหนึ่งก็ได้ค่ะ
เพื่อความกรอบอร่อยตอนทอดนะคะ เราก็จะชุบด้วยแป้งโกกิแห้งๆค่ะ ไม่ผสมน้ำนะคะ ชุบบางๆที่ผิวมันเท่านั้นค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ พอชุบทั่วอย่างเงี้ยเคาะแป้งออกด้วย ค่ะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกชิ้นค่ะ เราจะวางเรียงลงในตะแกรงที่เรารองแผ่นซิลิโคนก่อนนะคะ กันติดนะคะ ที่เคยบอกไว้ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ซื้อตะแกรงไว้ให้นะคะ ซื้อในแอปน้ำเงินนะคะ นี่ค่ะ วิธีเรียงนะคะ ลิลลี่จะเอาด้านที่เป็นกล้ามเนื้อลงก่อนนะคะ รอบแรก นำเข้าหม้อทอดนะคะ เราจะอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รอบแรกใช้เวลา สิบห้า นาทีก่อนนะคะ แล้วเราจะมากลับข้างแล้วต่อค่ะ นำออกมากลับข้างนะคะ กลับข้างเรียบร้อยเราก็จะอบต่ออีก สิบ นาทีค่ะ จริงๆเราจะไม่กลับข้างก็ได้นะคะ ก็คืออบยาว ยี่สิบห้า นาทีก็เคยลองทำนะคะ ก็ออกมาสุกนะคะ เพียงแต่สีอาจจะไม่สม่ำเสมอกันทั้งสองด้าน ก็กรอบนอกฉ่ำในเหมือนกันค่ะ แต่ลองทำว่า สิบห้า นาทีแล้วกลับข้างแล้วต่ออีก สิบ นาที ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่ะ
ครบเวลาเราออกเอาออกมาดูนะคะ ก็จะเห็นว่า สีสันก็อย่างนี้ค่ะ กรอบนะคะ